สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับ Tipkesorn นะคะ วันนี้ก็จะมาทำแรนดอมความรักเหมือนเดิม วันนี้ไปดูกันนะคะว่ามีคนตกหลุมรักคุณอยู่นะคะ ใครเอ่ยกำลังตกหลุมรักคุณอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาเช็คพลังงานของเขาเลยนะคะ พลังงานของคุณนั้น อาจจะปรากฏในนี้ ถ้าพลังงานของคุณปรากฏแล้วแม่หมอจะบอกนะ แต่วันนี้แม่หมอไม่ได้ตั้งใจที่จะดูพลังงานของคุณเลยนะคะ แต่จะดูพลังงานของคนที่ตกหลุมรักคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคนที่อยู่ในใจจงนึกถึงเขาไว้นะคะ แล้วมาดูกันว่าใช่คนที่อยู่ในใจของคุณหรือเปล่า ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันแม่หมอก็ขออนุญาตสักครู่หนึ่ง ใครที่ชื่นชอบความหอมนะคะ ช่องของแม่หมอเนี่ยก็จะมีน้ำหอมนะคะ ที่หอมละมุนมากๆ วันนี้ขอนำเสนอนะคะ เป็นกลิ่นชาเขียวค่ะนะเป็นกลิ่นที่หอมละมุนมากๆนะคะ ใช้เป็นน้ำหอมประจำตัว หรือว่าใช้เป็นเรียกว่าฉีดปลอกหมอนที่นอนหรือใช้ฉีดห้องนะมันจะกลิ่นเนี่ยบำบัดผ่อนคลายคลายเครียดได้เป็นอย่างดี นอนหลับสบาย รับรองได้เลยนะคะ ความหอมระดับพรีเมียมในราคาที่คุณจับต้องได้ หอมละมุนหอมสุขุมนุ่มลึกนะคะ ชาเขียวเป็นกลิ่นที่หอมแบบหอมไม่เลี่ยนอะหอมไม่เบื่อ ลองดูค่ะ รายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปนะ อ่ะไปดูกันนะคะว่า พลังงานของคนที่ตกหลุมรักคุณอยู่ณตอนนี้ เขาคือใคร ใครกันที่ตกหลุมรักคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ ลองนึกถึงคนในใจไว้นะ ใช่หรือเปล่าเอ่ย คนนี้ใกล้ชิดกับคุณมาก ไปไหนก็ถ้ามีโอกาสนะ ก็ก็ไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะ ไปเที่ยวก็อยากไปด้วยไม่ว่าจะไปไหนก็อยากไปด้วย อยากจะตัวติดกับคุณตลอด ถ้าถ้าเป็นไปได้นะ คนนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าเขาจะเป็นสายเปย์ด้วยนะ อืม เปย์คุณนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอยากได้อะไรล่ะ เขาพยายามเอาอกเอาใจคุณทุกอย่างเลยแหละในตอนนี้ อยากได้อะไรก็ขอให้บอก จัดให้ทุกอย่างนะคะ ถ้าเผยมาขนาดนี้คุณก็น่าจะพอที่จะรู้นะ นะว่าเขาคนนี้เป็นใครนะคะ เพราะว่าอืมพยายามที่จะแบบ สื่อสารให้คุณได้รู้นะคะ แสดงออกอย่างชัดเจนนะไอ้ที่ตกหลุมรักเนี่ยมีการแสดงออกอย่างชัดเจนด้วยนะ แล้วคนนี้เป็นเป็นคนมั่งคั่งนะแม่หมอรู้สึกเขาเป็นคนมั่งคั่ง หรือเป็นคนที่ไม่ได้ตระหนี่ถี่เหนียวอะไรเลย พร้อมที่จะช่วยเหลือ พร้อมที่จะ support คุณทุกอย่าง แล้วก็แม่หมอ สัมผัสได้ถึงพลังงานของคนที่จิตใจดีมีเมตตาใจบุญสุนทานด้วย แล้วก็พยายามที่จะแสดงศักยภาพให้คุณได้เห็นว่าเขาเป็นคนจิตใจดีนะ เขาเป็นคนดีนะเขาเป็นคนน่ารักนะ ชอบทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อ่ะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คอยปกป้องคุณทุกอย่าง ต้องออกรับแทนคุณก่อนเลย ใครมาว่าอะไรคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ จะเข้าข้างคุณเสมอ อย่านะเป็นนักปกป้องนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะแสดงอาการห่วงคุณด้วย ถ้าใครมาอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ เอ่อ ถ้าเป็นเพศตรงข้ามเนี่ย คือต้องบอกเลยนะ แสดงอาการออก ซึ่งแม่หมอก็สัมผัสได้ว่าคุณก็รู้ได้นะคะ คุณก็รู้ได้ อ่ะ ได้ไพ่สี่ถ้วยนะคะ คือคนนี้ เป็นคนที่แสดงอารมณ์ชัดเจน ถ้าไม่พอใจ บางทีระหว่างคุณกับเขาเนี่ย แม่หมอไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดไพ่ในตัวตนของเขารู้ลักษณะนิสัยของเขาขึ้นมาแล้วเนี่ย แม่หมอจำเป็นที่จะต้องไปเปิดความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขาตอนนี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ที่แน่ๆ ถ้าเขาไม่พอใจอะไร หัวฟัดหัวเหวี่ยงกระฟัดกระเฟียด สีหน้าออกอย่างชัดเจนว่าไม่ชอบไม่พอใจ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูกันว่าการที่เขาแสดงออกแบบนี้ คุณกับเขานั้นตกลงเป็นแฟนกันหรือยังนะคะ เขามีสิทธิ์ที่จะแสดงออกแบบนี้ไหม หรือบางทีเขาลืมตัวนะ ลืมตัว คือไม่ชอบ ไม่ชอบคนนี้ให้เข้ามาใกล้ ก็แบบอาจจะ เอ่อ อาจจะบอกกับคุณตรงๆ หรือแสดงท่าทางที่ไม่พอใจเนี่ย อย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ เคยผิดหวังนะ เคยผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มา ก่อนที่จะมาเจอคุณเนี่ย แม่หมอรู้สึกว่าเขาเพิ่งจะ เลิกลานะคะ เลิกลากับคนรัก แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดใจ เจ็บปวดมากที่สุด และการที่ได้มาเจอคุณเนี่ย แม่หมอรู้สึกว่าคุณคือรักครั้งใหม่ของเขา แต่เขาจะบอกคุณหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ อ่ะ เอาเป็นว่านี่คือข้อสังเกตในตัวของเขา เพิ่งจะล้มนะคะ พังทลายมาเลยแหละ ความรักความสัมพันธ์ถามว่ายังเจ็บปวดอยู่ไหม ยังเจ็บปวดอยู่ แต่ก็ยังดีนะ ที่คุณเนี่ย ความรู้สึกของเขาคือคุณนะคือรักครั้งใหม่ แต่ความรู้สึกของคุณนะแม่หมอไม่รู้ว่าคุณชอบเขาหรือเปล่านะคะ จำเป็นนะ อันนี้ก็จำเป็นต้องดูพลังงานของคุณนิดนึงนะ ไปดูพลังงานคุณนิดนึงว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา ว่าจะไม่ดูแล้วนะ <laughs> แต่ว่าพอมันมาถึงตรงจุดเนี้ย มันก็ต้องเช็คพลังงานกันนิดนึงเนาะ อ่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ กำลังตัดสินใจอยู่อ่ะ คุณอยากจะใช้เวลานะ ใช้เวลาเขาสักนิดนึง คุณยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะบอกกับตัวเองว่า เอ่อ คุณชอบเขา หรือว่ารักเขาขนาดไหนนะ คุณพยายามสังเกตพฤติกรรม พยายามดู พยายาม บางทีมันมีเรื่องที่คุณอยากถาม อยากรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของเขา หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคนะ แต่ว่าคุณพยายามเหยียบมันไว้ คือสะกดอารมณ์เอาไว้ อะ ดูเข้าไปสักพักหนึ่งเหมือนกับ เหมือนกับเป็นการให้โอกาสหรือให้เวลากันอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกของคุณนะคะ ก็เป็นเรื่องของอนาคต ตอนนี้ก็ดูกันไปก่อน เนาะเขาอาจจะใช่หรือเขาอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่ energy ที่ขึ้นมาเนี่ยมีราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์ ราศีกุม แล้วก็ราศีพิจิก ดูกันไปก่อน ทำนองนี้อะดูกันไปก่อน สำหรับคุณนะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณยังมีตัวเลือกนะ จริง คุณยังมีตัวเลือก ต้องเลือกดีๆเนาะการที่เราจะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตอ่ะอารมณ์ความรู้สึก ถ้าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนแบบนี้ ถ้าเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวง เขาเป็นคนที่เวลาไม่พอใจอะไรก็ อืม แสดงอารมณ์อย่างชัดเจน แล้วก็ ค่อนข้างหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องพิจารณากันเป็นพิเศษ แล้วคุณก็มีตัวเลือกด้วยนั่นน่ะสิ เขาก็เลยไม่ชอบมั้ง เนี่ย เขาอาจจะรู้ว่าคุณเนี่ย พราวไม่ธรรมดานะคะ แล้วก็ ไพ่สี่ไม้เท้า การที่คุณที่การที่คุณคิดว่าคุณจะเริ่มต้นใช้ชีวิตกับใครนะ สร้างครอบครัวกับใคร หรือจะมีลูกมีเอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นครอบครัวเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณลำบากใจนะ ที่คุณจะต้องพิจารณาเขาค่อนข้างที่จะลำบากใจนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกชอบเขา แต่พอคุณใกล้ชิดหรือสัมผัสนิสัยของเขาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ จะอยู่กันไปได้ยาวแค่ไหน เออ บางทีคุณก็จะคิดนะคะว่าการที่เขาเลิกลาจบความสัมพันธ์มาเนี่ย บางครั้งมันอาจจะเป็นเพราะอารมณ์หรือนิสัยของเขาหรือเปล่า มันเป็นเรื่องที่คุณต้องคิดนะ แล้วก็ไพ่แปดถ้วยนะคะ สิ่งที่คุณกลัวที่สุด เกี่ยวกับตัวของเขานะ ถ้าวันหนึ่งคุณคุณตัดสินใจแต่งงานกับเขาไป แล้วสร้างครอบครัวมีลูกกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเขา คือคุณไม่มั่นใจในตัวเขาว่าเขาจะรักคุณแล้วก็อยู่กับคุณเนี่ยนะคะ ไปตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า คุณกลัวที่จะมีภาระ คุณกลัวที่จะต้องมานั่งเลี้ยงลูกคนเดียว อะไรทำนองนี้นะคะ ประมาณนี้นะ เออ หรือบางทีคุณก็สมมติว่าเขาเป็นเขาเป็นพ่อม่ายหรือเขาเป็นแม่ม่ายอย่างนี้ใช่ไหมแต่สมมติมีลูกติดมา สมมติว่ามีลูกติดมา บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องนึงที่คุณจะต้องพิจารณาด้วยนะคะ ว่าจะโอเคหรือเปล่า แม่หมอแม่หมอรู้สึกว่าคุณมีเหตุผลในความรักนะ ในครั้งนี้มากๆ คำว่าเหตุผลคือ อาจจะไม่ได้ใช้อารมณ์สมมติว่าอารมณ์ความรู้สึกคุณ คุณอาจจะรักได้ คุณอาจจะชอบก็ได้ แต่ถ้าคุณจะตัดสินใจใช้ชีวิต บางทีคุณก็เอาความรักความชอบตรงนี้มาตัดสินใจเพื่อที่จะ เอ่อ มีใครสักคนหนึ่งเนี่ย ทั้งหมดมันก็ไม่ได้นะ มันก็ต้องพิจารณาดีๆ ใช่ไหมคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้ไปดูเขาต่อนะคะ ให้หมอขอดูเขาเพิ่มเติมนะ ขอดูเขาเพิ่มเติมสักนิดนึง เขาอยากแต่งงานกับคุณ นะคะไพ่สิบถ้วยขึ้นมา เขาวาดหวังนะในเรื่องของการแต่งงานนี่คือคิดไปไกลแล้วนะ คิดไปไกลในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ ครองคู่อยู่กับคุณตลอดไป เออเขาอาจจะเป็นคนที่น่ารักก็ได้นะ ถ้าคุณตัดสินใจแม่หมอก็ตัดสินใจให้ไม่ได้ แต่ไพ่สิบถ้วยขึ้นมาเนี่ย ก็บ่งบอกถึงความอบอุ่นนะคะ พลังงานความอบอุ่น แล้วก็มองเห็นอนาคตมีลูกมีอะไรด้วยกัน แต่ถ้าอายุเยอะกันแล้วก็อาจจะไปรับบุตรบุญธรรมหรือเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอะไรก็ได้ที่มาเติมเต็มให้เติมเต็มคำว่าครอบครัวให้มันครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์แบบอะเนี่ยคือสิ่งที่เขา ที่เขาคิดในตอนนี้ สองเหรียญความรู้สึกของเขานะคะแม่หมอรู้สึกว่าเขาไม่มีทางปล่อยให้คุณหลุดมือไปแน่ๆเพราะเขารู้สึกว่าได้เจอคนที่ใช่แล้วนั่นเองค่ะคิดหนักหน่อยนะคุณอะ <laughs> เอาจริงนะคิดหนักหน่อยนะคุณอะเพราะว่า เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปนะมีคุณที่ไหนต้องมีเขาที่นั่นมีเขาที่ไหนก็ต้องมีคุณที่นั่น เขาจะติดตามคุณไปทุกที่ เจ็ดเหรียญ เออแม่หมอรู้สึกว่า บางครั้งเขาก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะคิดในเรื่องของอนาคตไปไกล อืมถ้าจะดูกันตรงนี้นะคะแม่หมอว่าเขาก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะเป็นคนที่คิดถึงในเรื่องของอนาคตด้วยเช่นถ้าจะแต่งงานหรือมีครอบครัวเนี่ยเขาก็คิดถึงในเรื่องของการ เอ่อสร้างเงินสร้างทองการลงทุนการทำอะไรให้มันมั่นคง ให้เป็นปึกแผ่นนะคะมั่นคงสำหรับคุณ การที่จะสร้างครอบครัวเนี่ย มันต้องมีความมั่นคงจริงๆเหมือนกับตอนนี้เขากำลังคิดว่าเขาจะปลูกต้นไม้ใหญ่ที่นะเอาละเขาเรียกว่าลากลงเนี่ยให้ลึกที่สุดแล้วก็ยึดให้มั่นคงที่สุด เป็นที่พักพิงไปสร้างครอบครัวสำหรับคุณและเขา ความคิดเขาโอเคเลยนะ นะถ้ามาเจาะดูจริงๆเนี่ย การที่เขาแสดงความหึงหวงหรือว่าการที่เขาแสดงออกอย่างชัดเจนอะไรก็แล้วแต่นะสิ่งที่คุณกลัวเนี่ยแม่หมอคิดว่า เพราะเขารักคุณนะ ไพ่ The Death เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณเข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ยมันเกิดทำให้เขาเนี่ยได้เกิดการเปลี่ยนแปลงคุณคือความหวังคุณคุณทำให้เขาเนี่ยแบบมันเหมือนกับมีชีวิตฟื้นขึ้นมาใหม่ ก่อนที่จะมาเจอกันเนี่ย อ่ะถ้าสมมติว่า เขาเพิ่งจบความสัมพันธ์ หรือคนรักของเขาเพิ่งจากไปแม่หมอรู้สึกถึงความเศร้าถึงความเศร้าหมองนะคะ แล้วก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นชีวิตยังไง แต่พอได้มาเจอคุณเนี่ย คุณเหมือนให้พลังงานให้ชีวิตใหม่กับเขาเลยนะไพ่ The Death ขึ้นมาเนี่ยจริง เพราะฉะนั้น มันเลยเป็นความรู้สึกที่ คุณคือคนสำคัญที่สุด ถ้าไม่เจอคุณเนี่ยเขาก็คงไม่สามารถที่จะลุกขึ้นนะคะกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ใหม่ ได้มาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตได้เห็นแสงสว่างในชีวิตนะ รู้สึกอย่างนั้น ทีนี้ อาจจะต้องถึงเวลาที่คุณมีคำถามแล้วล่ะ แม่หมอก็เชื่อนะคะว่าคุณมีความหวาดระแวงอยู่เนาะ เพราะเขาอาจจะคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนอารมณ์รุนแรง แต่ถ้าสมมุติว่าคุณถามว่าอ่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนที่คิดดี แล้วเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง ถ้าคุณตัดสินใจที่จะ ที่จะพิจารณาเขาเป็นพิเศษ คุณจะผิดหวังไหมในอนาคต เขาจะทิ้งคุณไปนะคะ อย่างที่คุณกลัวหรือเปล่า หรือบางทีการที่บางทีเนี่ยอาจจะ อ่าคุณอ่ะบางทีตัวคุณเนี่ยอาจจะมีอาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เออ จะมีปัญหากันกับเขาหรือเปล่า เพราะในเรื่องของอารมณ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็แล้วแต่ในใจของคุณที่คุณคิดว่าจะมีปัญหาไหมเนี่ยแม่หมอก็ เปิดแล้วกันเนาะ The Tower เก้าถ้วย สี่เหรียญ แล้วก็ไพ่สองไม้เท้า แม่หมอรู้สึกว่าเขา balance ความสัมพันธ์ได้ดีนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย ถ้าคุณมีลูกติดหรือเขาหรือเขาหรือตัวเขาเองก็ได้นะ อันนี้มันเหมือนมันเหมือนกรณีที่คล้ายๆกับเอ่อคล้ายๆกับการเจอกันเนี่ยมันเหมือนกับมีมีพันธะในเรื่องลูกด้วยนะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะมีในเรื่องของน้องหมาน้องแมวหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะแม่หมอรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะคะเนาะแต่สิ่งที่เขาจะทำให้คุณได้นั่นก็คือความสุข แล้วก็การจัดระเบียบในเรื่องของการใช้ชีวิต มีความยุติธรรมแล้วก็มีความเท่าเทียม แต่ Tower เนี่ยมันเหมือนกับว่าไพ่กำลังจะบอกว่า ประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของเขาอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันไปต่อไม่ได้ อะไรที่ทำแล้วมัน Tower แม่หมอรู้สึกว่าเขามีการปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เข้าใจมัน นะพอใช้ความเข้าใจปุ๊บเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาได้เจอกับคุณมันเหมือนกับตัวเขาเองได้มีโอกาสแก้ตัว เพราะฉะนั้น การที่เขาเนี่ย เหมือนเหมือนผิดหวังหรือความรักของเขาเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่เขาไม่คาดคิดแล้วค่ะ แต่เช่นกรณีที่คนรักของเขาจากไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเนาะ มันเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้นะ ความ เกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดในเรื่องของการเลิกลาเนี่ยอ่ะตัวเขาเองอาจจะรู้ตัวก็ได้ว่าเขาเป็นคนที่ใจร้อนเป็นคนเป็นคนที่หัวร้อนอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็รู้ว่าสิ่งนั้นนะมันทำให้ความสัมพันธ์มันเป็น Tower เพราะฉะนั้นมันเป็นบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตของเขา และถามว่าคุณ คุณถ้าคุณตัดสินใจที่จะคบกับเขาเปิดใจให้เขาเนี่ย หรือว่าอ่ะโอเค ฉันจะแต่งงานกับคนคนนี้เนี่ย คุณโอเคไหมคุณมันมีความสุขนะ เพราะว่าเขาคนนี้เหมือนกับคนที่แบบว่า เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว ค่อยๆค่อยๆคิด ค่อยๆทำพิจารณามากขึ้นใจเย็นมากขึ้น แต่อาจจะหัวร้อนตอนที่บางทีเนี่ยเขาห่วงคุณไงเขาไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้คุณนะคะ มองว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง balance ถ้าคุณเขามองอนาคตร่วมกัน มันก็จะไปกันในแบบที่รักแล้วก็ให้เกียรตินะคะ เท่าเทียมกัน อ่ะ มีอะไรอยากบอกเกี่ยวกับตัวเขาอีกคะ Six of Cups แม่หมอรู้สึกว่าเขาสูญเสียความสัมพันธ์ไปแบบจากไปไม่มีวันกลับนะ เขาเป็นคนจริงๆพอมองไพ่ใบนี้นะคะแม่หมอรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความรักที่มั่นคง แล้วตอนที่คนรักเขาจากไปเนี่ย ก็รู้สึกว่าเขาคิดกับตัวเองว่าเขาคงไม่สามารถที่จะรักใครได้อีกแล้ว จนกระทั่งเขามาเจอคุณ นี่คือความรักครั้งใหม่ของเขา เอ่อมันก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะครองโสดนะคะ มานานเกี่ยวกับการทำใจการเลิกลา หรือการเลิกลาหรือการที่คนคนรักของเขาเนี่ยจากไปเนี่ยเขายังคงคิดถึงเสมอ เพราะฉะนั้นน่ะในส่วนหนึ่งตรงเนี้ย ถ้ากรณีที่เขาสูญเสียคนรักไปแบบนั้นนะคะ นั่นแปลว่าเขารักแล้วก็ผูกพันกันมากๆ แต่ถ้ามีการเลิกลาเนี่ยนะมีการเลิกลาเนี่ยแม่หมอก็สัมผัสได้ว่าเขารู้ว่าเขาผิด เพราะฉะนั้นตอนนี้ ชีวิตของเขา การกระทำของเขานั้นพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยังระลึกถึงคนบนฟ้าเสมอ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า อ่าคือชีวิตมันต้องเริ่มต้นใหม่บางครั้งการได้เจอคุณเนี่ยอาจจะขออนุญาตก็ได้นะคะว่า เอ่อ ขออนุญาตเริ่มต้นใหม่นะ คนบนฟ้าก็ก็ขอให้เขาแบบอยู่ บนสวงสวรรค์แล้วก็ บางทีเนี่ยอาจจะ คือการขออนุญาตเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้เขาสบายใจ คุณคือรักครั้งใหม่จริงๆ คุณคือ Ten of Ten of Coins นะคะ คุณคือความ อุดมสมบูรณ์ ความสุขที่เข้ามาเติมเต็มได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความรักที่เป็นสิบถ้วย ทั้งสิบถ้วยสิบเหรียญออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน การที่การที่ช่วงเวลาหนึ่งที่เขาคิดว่าไม่สามารถที่จะเริ่มต้นกับใครได้เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ เจ็บปวดนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะรักใครได้เท่าคนที่จากไป แต่เขาสามารถรักคุณได้จนหมดใจนะคะ นี่ไง คุณคือดวงตะวันของเขาอะ คุณคือความโชคดี คุณคือ คุณคือความหวัง คุณคือ คุณคือดวงตะวัน คุณคือความโชคดีของเขา ไพ่เดอะซันมันขึ้น เขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ เพราะฉะนั้นถามว่าเขาจะทอดทิ้ง มีโอกาสที่จะทอดทิ้งคุณไปไหมในอนาคต แม่หมอบอกได้เลยว่าไม่นะ ไม่ได้เห็นพลังงานนี้เลยนะคะ ไพ่เดอะมูนน่ะ ถ้าไม่มีคุณในชีวิตน่ะ ความหวังมันก็ดับมืด ก็คงต้องเก็บตัวนะคะ เก็บตัวอยู่ในความมืด ความเศร้า ความหม่นหมอง ก้าวต่อไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณสำคัญที่สุด นะ คุณสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเลยแหละ ในตอนนี้นะคะ เขาตกหลุมรักคุณในแบบที่เขาเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ ว่าเขาจะสามารถตกหลุมรักใครได้อีก มันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดนะ คุณคือดวงตะวันค่ะ อ่ะ สำหรับคุณนะ คุ้มค่าที่จะรักไหม คุ้มค่าที่จะรักไหม คุ้มค่าค่ะ สิบถ้วยขึ้นมา คุณจะอบอุ่นนะ คุณจะอบอุ่น คุณจะรู้สึกถึงความรักที่เขารักคุณเพียงแค่คนเดียว ความรักมั่นคง มีคุณตลอดไป ตลอดไปจนแก่จนเฒ่า อยู่ด้วยกันตลอดไป เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ คือต้องบอกก่อนนะ ไม่ ไม่ใช่คนเจ้าชู้และก็ไม่คิดจะมองหาใครอีกเลย ถ้าเขาได้แต่งงานกับคุณ นี่คือสิ่งที่เขา ใฝ่ฝันและปรารถนาที่สุด นั่นก็คือ สิบถ้วย สิบถ้วย การได้แต่งงาน ได้สร้างชีวิต ได้สร้างครอบครัวกับคุณ เห็นไหมคะ คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เด็กถือเหรียญ ชีวิตจะสนุกสนานนะคะ คือตราบใดที่แต่งงานแล้วใช่ไหม อ่า ตราบใดที่แต่งงานแล้ว ทุกอย่างจดทะเบียนสม สมรสเรียบร้อยได้อยู่ในชีวิตของกันและกัน แม่หมอรู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ความหึงหวง ความหัวร้อน ความเกรี้ยวกราดอะไรบางอย่างที่เขาแสดงออกบางทีไม่รู้ ไม่รู้ตัวเนี่ย มันจะหายไป เพราะเขาได้รู้สึกว่ารักนี้มั่นคงแล้ว คุณเป็นของเขาเรียบร้อยแล้ว แต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว คุณ คืออารมณ์เนี้ยมันสามารถที่จะหายไปได้นะ เมื่อรู้สึกได้เป็นเจ้าของ นะคะ ชีวิตมันก็ เอ่อ ความรู้สึกอะนะ แม่หมอก็สัมผัสได้ถึงพลังงานความสนุกสนานในชีวิต การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เหมือนข้าวใหม่ปลามัน เหมือนกับมันมี แต่โปรโมชั่นนี้อาจจะอยู่กับคุณตลอดไปก็ได้นะ เพราะว่าดูเหมือนกับว่าเขาก็จะเป็นคนที่รักคุณตลอดไปสม่ำเสมอนะ เสมอต้นเสมอปลาย รักคุณแบบไหนก็รักคุณแบบนั้น คุณเลอค่าสำหรับเขามาก แต่ถ้าถามในในแง่มุมของคุณ เขาคนนี้ก็เปรียบ เปรียบรางวัลที่หนึ่งในชีวิตของคุณนะ แต่ถ้าถามในในในความในมุมมองของเขาแม่หมอก็รู้สึกว่าคุณคือรางวัลที่หนึ่งสำหรับเขาเลยคือคุณคือความโชคดีที่สุดในชีวิตของเขาอะนะมันเป็นเช่นนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าคุ้มค่าไหม โอ้โห มันคุ้มค่านะคะ คุ้มค่ามากๆ เพราะฉะนั้นมันก็อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณนะคะ อาจจะต้องเก็บไว้พิจารณานะคะในความสัมพันธ์นี้ แม่หมอขอเปิด Oracle นะคะ พลังงานความรัก ห้า ระหว่างคุณและเขานะคะ ดูซิว่าจะโรแมนติกขนาดไหน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแนวทางให้คุณในเรื่องของการตัดสินใจนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เขารักคุณมั่นคงแน่นอนค่ะนะรักเดียวรักตลอดไป ไม่ต้องกลัวว่าจะมีการเปลี่ยนใจ พลังงาน พลังงานศักดิ์สิทธิ์ พลังงานของความแข็งแกร่ง ความรักครั้งนี้ ความรู้สึกครั้งนี้มันมาจากภายในที่แข็งแกร่งมากๆ อ่า คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเชื่อใจได้ไหม เชื่อมั่นได้ไหมนะคะ เออ แบบเหมือนกับมั่นคงหรือเปล่า คุณ คุณต้องรู้ว่าภายในของเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากๆ พลังงานของคุณและเขา มันเหมือนเป็นพลังงานของความพิเศษ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้ได้มาเจอกัน เหมือนสถานที่ เหมือนกับเข้าไปในสถานที่แบบเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เออเขานึกเขาเขารู้สึกอย่างนั้นเลยนะ ความรักครั้งนี้มันเป็นพลังงานความรักที่รู้สึกศักดิ์สิทธิ์มาก เขาอาจจะรู้ตัวเขานะคะว่า เขาไม่ได้รักใครง่ายๆนะคะ ไม่ได้จะมาตกหลุมรักใครง่ายๆนะ เออ ยิ่งเขาเป็นคนที่รักมั่นแล้วก็โอ้โหยังยึดติดกับความรักกับพลังงานที่สูญเสียไปเลยนะคะ แต่ สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับ เพราะว่า มันมันเกิดความรู้สึกแบบ ได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย ก็ต้องแบบ อ่ะ ขออนุญาตนิดนึงเพื่อความสบายใจถูกไหม การเดินทางนะคะ การเดินทางการได้ผจญภัย รู้สึกว่า รู้สึกว่าการเดินทางมาพบมาเจอกันเนี่ย เปรียบเสมือนของขวัญนะคะ เปรียบเสมือนของขวัญในชีวิตเลย อะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตของคุณและเขามาเจอกันเนี่ย เมื่อเปรียบดั่งเสมือนของขวัญ มันจะรู้สึกพิเศษเสมอในทุกๆวัน ความรักนี้นะคะ มันจะอยู่ในความทรงจำตลอดไป ทุกช่วงเวลานะ เอ่อ ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมัน อ่า ช่วงเวลาที่มันผ่านไปแต่ละวันเนี่ย มันเหมือนกับ มันเหมือนกับว่ามันจะต้องคิด คิดว่าจะสร้างสรรค์มันยังไง คิดว่าจะทำยังไงให้ทุกๆวันนี้เป็นวันที่พิเศษ และที่ดี และเมื่อวันเวลาผ่านไป อ่ะ สมมติว่าคุณกับเขา อ่ะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา ห้า ปีสมมตินะในอนาคต สมมติว่า ปัจจุบันเนี่ยย้อนกลับไปที่ ห้า ปีเนี่ย มันจะต้องเป็น ห้า ปีแห่งความทรงจำที่สวยงามและก็งดงามที่สุด นี่แหละคือตัวตนของเขา ซึ่งแม่หมอบอกเลยว่ามันเกินความคาดหวัง เกินความคาดหมายที่คุณจะคิด ที่คุณคิดเกี่ยวกับตัวของเขาด้วย อันนี้ก็ฝากไว้พิจารณานะ ถ้าพลังงานตรงค่ะ และนี่แหละคือคนที่กำลังตกหลุมรักคุณ หัวใจนี่แบบทุ่มเทให้คุณทั้งหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แม่หมอก็แปะรายละเอียดไว้แล้วใต้คลิปนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดซับกดอะไรก็ได้นะคะ กดทุกๆการกดของคุณเนี่ยแม่หมอก็ขอขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน้ำหอมสักนิดหนึ่ง นี่คือ contact นะคะ contact น้ำหอมอ่ะชัดไหมอ่ะโอเคชัดเนาะก็มีนะคะทั้งกลิ่นชาขาวและกลิ่นชาเขียวที่หอมละมุนมากๆ ผ่อนคลายคลายเครียดนะ คุณสามารถทักไปที่แอดมินได้เลยค่ะ มีทั้งกลิ่นไม้กฤษณานะคะ ที่หอมละมุนมากๆ หอมธรรมชาติ และใครที่ชื่นชอบกลิ่นมะลินะแม่หมอบอกได้เลยว่าเป็นกลิ่นมะลิที่สดชื่นเหมือนคุณยืนอยู่ในดงมะลิเลยนะ ใช้บูชาพระห้องพระหิ้งพระแทนมะลิสดได้เลยนะคะ กลิ่นที่สัมผัสเนี่ยเหมือนกันเลยมะลิสดมาก ใช้ฉีดปลอกหมอนที่นอนใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวได้หมดเลยนะคะ และใครที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบแม่หมอก็จะมีสามกลิ่นนะ มีสองขนาดนะคะ มี ห้าสิบมิลลิลิตร ในขวดมนตราในดวงใจ แล้วก็มี สามสิบมิลลิลิตร นะคะในขวดสี่เหลี่ยมน่ารักแบบนี้นะ มีทั้งกุหลาบแดง กุหลาบขาว แล้วก็กุหลาบชมพูนะคะ เป็น signature ของช่องแม่หมอเลยตอนนี้นะ กลิ่นกุหลาบเนี่ย ลูกค้าที่ชื่นชอบเป็นพิเศษเนี่ย ก็ reorder กันมาเยอะมาก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเช่นกันค่ะ ส่วนสำหรับคุณผู้ชายนะ แม่หมอก็จะมีกลิ่นสำหรับคุณผู้ชาย เป็นกลิ่น counter brand ที่คุณผู้ชายเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะ เป็นกลิ่นสปอร์ตสะอาดสดชื่น ซึ่งจริงๆ แม่หมอบอกเลยว่าผู้หญิงก็ใช้ได้เป็นยูนิเซ็ก แล้วตอนนี้ก็มีเพิ่มเข้ามาอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ เป็นกลิ่นฟรีเซีย ผสมลูกพีช จะมีความหอมแบบความหอมแบบ มีเสน่ห์นะคะ ความหวานเย้ายวนใจกลิ่นหอมของกลิ่นลูกพีชนะ เข้ามาผสมผสานทำให้มีเสน่ห์น่าค้นหานะ โอเคค่ะ ก็ใครที่สนใจทักรายละเอียดไปที่แอดมิน แล้วก็สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ แม่หมอก็ฝากผลิตภัณฑ์นะคะที่มีคุณภาพแล้วก็พรีเมียมนะคะ แล้วราคาที่คุณจับต้องได้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ